คุณเคยใส่ถุงมือยางทำความสะอาดบ้านไหม แล้วคุณรู้หรือไม่ว่า ถ้าใส่ผิดวิธี อาจทำร้ายมือคุณมากกว่าที่คิด ถุงมือยางมีหลายประเภท ไม่ใช่ทุกแบบจะเหมาะกับการทำความสะอาด บางชนิดทนต่อกรดด่าง บางชนิดทนความร้อนได้ แต่บางแบบไม่ทนอะไรเลย ถ้าใช้ถุงมือที่ไม่เหมาะกับสารเคมี อาจทำให้เกิดการกัดกร่อนจนทะลุได้ ยิ่งแย่กว่านั้น คุณอาจไม่รู้ว่ามือกำลังโดนสารอันตราย ซึมผ่านถุงมืออยู่ และหากถุงมือมีรอยขาดเพียงเล็กน้อย สารอันตรายก็สามารถเข้าสู่ผิวหนังได้โดยตรง นอกจากนั้น เหงื่อที่สะสมภายในถุงมือยังเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค การใส่ถุงมือเป็นเวลานานโดยไม่ถอดพัก อาจทำให้ผิวหนังระคายเคืองหรือเป็นผื่นแพ้ ถุงมือบางชนิดมีผงแป้งด้านใน ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการแพ้ในบางคน วิธีป้องกันคือการใส่ถุงมือผ้าบางก่อน แล้วค่อยใส่ถุงมือยางอีกชั้น อย่าลืมล้างมือและทำความสะอาดถุงมือหลังใช้งานทุกครั้ง และควรตากให้แห้งสนิทก่อนเก็บ ไม่ควรใส่ทั้งที่ยังเปียก ถุงมือที่มีรอยขาด หรือเสื่อมสภาพ ควรทิ้งทันทีอย่าเสียดาย หลีกเลี่ยงการใช้ถุงมือยางร่วมกับน้ำยาฟอกขาวหรือกรดแรงๆ หากถุงมือไม่รองรับ ตรวจสอบฉลากสินค้าเสมอว่ารองรับสารเคมีประเภทใด ถุงมือสีแตกต่างกัน ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพเหมือนกันเสมอไป อย่าประมาท เพราะการปกป้องมือคุณเริ่มต้นจากการเลือกถุงมือที่ถูกต้อง บ้านของคุณจะสะอาด แต่สุขภาพคุณต้องปลอดภัยด้วย อย่าคิดว่าเป็นแค่ถุงมือ เพราะมันคือเกราะป้องกันร่างกายของคุณ รู้แบบนี้แล้ว ก่อนใส่ถุงมือครั้งหน้า อย่าลืมเลือกให้ถูกและใช้อย่างถูกวิธีนะคะ การทำความสะอาดถุงมืออย่างถูกต้อง คือการล้างด้วยสบู่ใต้น้ำไหล เพื่อขจัดสิ่งปนเปื้อน การตากบนตะแกรงให้แห้งอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยป้องกันความชื้นสะสมและรักษาความสมบูรณ์ของถุงมือ คลิปจบแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามจะได้สาระดีๆ ใหม่ๆ แบบนี้ตลอดในทุกวัน